Happy birthday to you Happy birthday น้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลอร์นะคะแล้วก็สุขสันต์วันฮาโลวีน baby สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจใน JOE fit_fun Happy birthday น้องเฟิร์นก่อนเลยนะ FC และพี่โจก็ขอให้น้องเฟิร์นแข็งแรงแข็งแรง สวยๆรวยๆนะคะ เก่งวันเก่งคืน ติดทีมชาติชุดใหญ่ไปเลยจ้า โอ้ คลิปนี้พี่โจบอกเลย เด็ดๆทั้งนั้น ผลการแข่งขันเมื่อคืนน้องโมเมและน้องบีมเป็นไง สาวไทยบินอีกแล้วหนึ่งทุกคนฮอตไม่หยุด น้องสองวิภาวีมีแฝดเกาหลีฮือฮาฮือฮานะคะ น้องสองวิภาวีเจอแฝดแล้ว 2 พฤศจิกายนนี้ ลีกญี่ปุ่นไม่แพ้กันบอลสั้นสาวไทยวัดกันไผสิเป็นไผติดตามทุกสิ่งอย่างได้ใน JOE fit_fun ก่อนจะไปรับชมรับฟังพี่โจขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ จุ๊บไปเริ่มกันที่ผลการแข่งขันเมื่อคืนเลยนะคะ น้องโมเมลาพิษบุคาเรสต์ก็แพ้ถึงแม้จะแพ้ CSO Voluntary ไป 0-3 เซต แต่ว่าสาวไทยก็ใช่ย่อย ฮอตแบบสุดๆนะคะ ในลีกโรมาเนียนะคะ น้องโมเมธนชาสุขสดของพวกเราก็คว้าอันดับหนึ่งเสิร์ฟยอดเยี่ยม เปิดมือรัว จากการลงแข่ง 4 นัดนะคะ รั้งอันดับหนึ่ง The Best Server นะ เสิร์ฟ S ไป 0.66 ได้ 9 H จาก 14 นะครับ ว้าวว้าวว้าวสุดยอดมาก ๆ เลยฟอร์มการเล่นของน้องโมเมนี่กำลังมาดีเลยนะทุกคน บอกแล้วไปเล่นลีกนอกเล่นดีกันจริง ๆ ไปต่อกันที่ลีกเยอรมันนะคะ เมื่อคืนโอ้โหลุ้นแบบสุดๆลุ้นไม่ใช่ลุ้นแพ้ชนะลุ้นว่าน้องบีมลูกเราจะได้ลงเซตที่เท่าไหร่และแล้วน้องบีมของเราก็ได้ลงไปนะคะ ก็ผล SSC ปามเบิร์กชวลินของน้องบีมนะพิมพิชยาก็สามารถเอาชนะ Ladies in Bank ไปได้ 3 โบเหมือนกัน ว้าวว้าวสกอร์ 20-25 17-25 และ 15-25 น้องบีมของพวกเราก็ได้ลงครึ่งเซตนะครับทำคะแนนไป 1 นะคะ จากการตบหัวเสาจ้า เอาอีกเอาอีก ก็ขอให้น้องบีมได้รับโอกาสเยอะๆ ในแมตช์ต่อๆไปนะครับคุณโค้ชอ่ะ บินอีกแล้วหนึ่งฮอตไม่หยุดสาวไทย บินไปฮอตต่างประเทศ อีกหนึ่งนะคะกำลังตามน้องๆไปฮอตนะ ก็พี่แป้น น้องแป้นปิยนุชแป้นน้อย บินแล้วนะคะ ตรงไป USA กันเลยนะ ไปลีกอเมริกาเล่นให้กับทีมแอตแลนตาคราวนี้แหละ ก็หึมโลกแน่นอนสาวไทยนะ บอกเลย และแฟนๆ และ FC ท่านใดที่ใช้โทรศัพท์ดูผลการแข่งขันของสาวไทยเหมือนพี่โจนะคะ ข่าวดีสำหรับแฟนๆ และ FC วอลเลย์บอล ซื้อ iPhone ใหม่สมัครรับฟรี 1 เดือนแพ็กเกจการดูแลแบบ First Class iPhone ทุกรุ่นทุกกรณีกับ AIS Care จับมือกับ with Apple Care Service เน่ ง่ายๆอ่ะ iPhone ก็จับมือกับ Apple นะ ดูแลคุณลูกค้า ดูแล iPhone ทุกกรณี เข้าสู่ Apple ได้ทั่วโลก อะไหล่แท้จาก Apple ด้วย สนใจคลิกในช่องของพี่โจได้เลยนะ ไปนะคะ ไปดูคู่แฝดน้องสองก่อน เขาลือกันใน เหมือนแม่ทุกคนว่า คือเขาลือกันทั้งเกาหลีเลยอะแต่พี่โจว่า ก็ นิดนึงอ่ะนะ น่ารักคนละแบบ ทรงผมก็อาจจะดูคล้ายๆกัน แฟนๆ FC คิดเห็นว่าไงบ้างครับ เม้นเมาเมาส์มอยกันได้เลยจ้า เหมือนไม่เหมือน พูด น้องสองของเรานะคะ วันนี้ห้ามพลาดด้วยทุกประการรัชนี 5 โมงเย็นน้องสองฮุนไดจะปะทะเดือดกับคังโซฮวีไฮพาร์ทลุ้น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 มาดีทั้งคู่และขอบอกลีกเกาหลีนี่ห้ามหันกันแบบฟุดๆ ห้ามพลาด ใครพลาดปั๊บเป็นตกอันดับทันทีนะคะ แล้วก็ไปต่อกันที่โปรแกรมลีกญี่ปุ่นตบท้าย 2 พฤศจิกา ตอนนี้สาวๆ ไทยในลีกญี่ปุ่นก็พักผ่อนก่อน 2 พฤศจิกา 2024 นะคะ วันอาทิตย์นี้ทุกคนศึกบอลเร็วสาวไทยปะทะกันเองนะ น้องแนน PFU Blue Cat จะเจอกับน้องเตยควีนซีว้าวว้าวน้องแนนได้เปรียบนะ มีน้องนุกนิกช่วย 11โมง5นาทีนะคะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งเวลาเดียวกัน น้องบุ๋มบิ๋มวิกตอรินาฮิเมโจนะแฮะฮิเมจิก็จะปะทะกับโทเรแอโรนะ ก็เชียร์บุ๋มบิ๋มกันนะครับ มาดีเลยทีเดียวสำหรับฮิเมจินะ เที่ยง 5 นาทีนะคะ น้องยูฟ่าบ้าพลังของเรา เจอกับลิวาเล่นะ ถึงแม้ว่าจะไม่เคยชนะทีมอะไรมาเลย แต่นัดนี้แหละลิวาเล่โดนแน่ๆบ่ายโมงนะคะ น้องเพียว NEC และล็อกเก็ตก็จะเจอกับสปริงนะคะ ก็ดูแล้วโปรแกรมนี่ก็จะประมาณว่าเหลื่อมๆเวลากันนิดนึง แต่ก็เหมือนเดิม ดูติดกันขนาดนี้เลือกไม่รู้จะดูคู่ไหนเลย น้องเพียวเราบอกพร้อมมากบอกเลยนะคะ ดูไม่ถูกเลย ติดตามผลการแข่งขันในช่องของพี่โจแล้วกันนะคะ ติดตามผลการแข่งขันสาวไทยในทุกลีกทุกการแข่งขันทั่วโลก ก็สิบด้วยเผือกด้วยเรื่องราวของสาวไทยวงการวอลเลย์บอลสาวไทยได้ที่นี่ JOE fit_fun